อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับง่ายๆนะครับไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับขีด ที เอช นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับพอมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับหรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับเมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับพอเข้ามาในหน้าแรกในเว็บไซต์นะครับก็จะเจอบริการของทางเว็บไซต์นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือนะครับที่เราได้เคยเติมไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับด้านบนนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์ให้บริการนะครับทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มยอดวิวกันบ้างนะครับโดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับจากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้มาเลือกในหมวดหมู่นะครับให้มาเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวราคาถูกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกบริการเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆนำลิงก์คลิปวิดีโอที่ต้องการมาใส่นะครับเพียงเข้าไปที่ TikTok นะครับทำการเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับจากนั้นทำการคัดลอกลิงก์นะครับมาใส่ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งพัน วิวแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน วิวก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับจากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับเมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับแล้วทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามานะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับเพื่อนๆก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับซึ่งทางเว็บไซต์ก็จะมีแอดมินคอยอ่าตรวจสอบให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับโดยรายละเอียดพวกนี้นะครับก็สามารถมาดูดูย้อนหลังได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ที่เราได้ซื้อไปนะมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับจะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับหรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับและด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับในช่วงเราดำเนินเราดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับ อังเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทางอ่า ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอ่าบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกัน ได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง หกพัน กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Android นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่าน Google Chrome นะครับ สามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี การติดต่อแอดมินสองช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ แอด KMM-TH นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
อ่ะตอนนี้ ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จากหมื่นสามหก หกร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นหมื่นห้าเลยนะครับ ก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ